ขวัญทิพย์
บล็อก
ขวัญทิพย์ลงมาแทน
เวทีนะครับพี่น้อง
ที่ผลเหมือนเดิม หนูลงมาที่เดิม
อันนี้แม่โอ๊ต
อันนี้เป็น เพลงลำเพิ่นแถวสองเป็นผู้ใด หญิง แล้วก็หนูใช่ไหมที่สองคู่ เวลาหนูฟ้อนหนูอยากอายตีหนูคือบังซุ้มทางหน้าหนูก็ต้องหาหม่องบังไม่รู้ หนูไปดูในไลฟ์สดแล้วแม่จะรูปมาให้ดูหนูดูไหม แม่แคปหน้าจอไว้เรียบร้อย ฟังนี่สลับ blocking ถือเขาต้องเบิงหม่องช่องว่างที่เขาต้องอยู่แต่หนูมาบังหมูแหมบังข้างหน้า คือว่าบ่มั่นใจบอกคือว่าจังไดคือเฮ็ดได้อยู่เป็นหยังคือต้องมาบังหนูต้องดูข้างหน้าด้วยเวลายืนน่ะ มันเป็นช่องอยู่หรอกลูก หนูฮู้จักอัน ปันป่าบ่ หนูต้องให้เขาเห็นหน้าบ่แม่นว่าให้เขาเห็นดากเลยลูกหนูไปยืนบังเขาตลอดเลย ผู้เดียว มันมีชุดบ่ล่ะ
หัวหน้าคุมเองเลยครับ
หนูอันโลตัสหนูมีชุดบ่ลูก
โทษนะ
อ๋อหนูขึ้นเลยสองคนก็ได้ยืนอยู่ตรงกลาง ที่นี่พวกหนูฟ้อนหนูไม่ต้องกังวลนะลูกไม่มีผู้ประทั่งหนูทำท่าฟ้อนไปเลยของผู้หญิงไปเลย เพราะว่าให้มันเต็มเวทีเพราะว่ามันโล่ง
อันนี้พระเอกใหม่นะครับศิลปินใหม่นะครับผมน้องอะไรนะน้องนบ
สวัสดีครับ นบศักดิ์นิพนธ์ครับอันนี้เพจได้
นบอะไรนะครับ
นบศักดิ์นิพนธ์ครับ
อ๋อสันนิพนธ์โอเคฝากหน่อยนะครับพี่น้อง
ครับ ฝาก
อันนี้ขึ้นเต้นวะเนี่ย
เต้นครับ
เต้นเพลงไหนบ้าง
เต้น กาซิมี่ลำเพลินครับแล้วก็อีก
ลำเพลินมักกะลีผลใช่ไหม
วัฒนธรรมต่างๆครับผมก็สิขึ้นอยู่มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ
อ๋อวัฒนธรรม วันแรกเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใบเตยขึ้นไปไม่รู้ หัวใจร้อย
อันนี้
อยู่
พี่อะไรนะครับ
อิ๋วค่ะ
หนูยืนอยู่ใส
พี่อิ๋วใช่ไหมครับ
ชลดา
วันนี้หมุนให้ถูกนะหมุนสมัครนี้มันบ่คือกันเด้
ฝากในเด้อพี่น้อง ขึ้นเวทีวันแรกนะครับวันนี้
ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าเปลี่ยนน้ำบทขึ้นไปแล้ว หนูยืนอยู่พี่หนูเต้นได้อยู่เป็นบ่ โอเคอันพี่นม เมมัน มัคคลีผลบัด ฟังนั่นมีคู่เดียวสิ ฟังนี้มีคู่เดียวสิลูก
แม่โอ๊ตหัวจะปวดนะครับตอนนี้
เนี่ย อ่านลงมายืนอัน blocking มักอันเพลงอันมัคคลีผล มายืน blocking ของใครของมันเลยลูก แต่น่าจะผู้ใดลงมากกว่าโค้ช
โอ้ยบ่ไหว ถือกล่องมันบ่ไว้ใจ สีหน้าสดมาก
เอาลงยืนโดดยืน
เอาหน้าลิงใส่ให้ไหม